พระเอกเจเรชัยเลิศพร จากนี้พบกับเทพบุตรจัมโบ้พระเอกมนตรีน้อยอเนกลาภเจริญผู้นำทีม รับบทบาทเป็นแม่ทัพมนตรา
ต้องรีบออกมาร้อง ออกมารำ
หลบ
ก็เพราะ สอนรามมาแล้ว ลิเก แก่เก่า เราต้องแจว คืนอยู่ เห็นแววแก่เก่า ดวงวิญญาณ พี่ต่อย จงล่วงลอย สู่สวง อย่าได้มี ที่ห่วง ทั้งเมียลูก เลยเล่า ว่า3 ปี เสียมนทา ปี นี้มา ยกหยิบ ครบ3 ปี พอดีพอดิบ ธงทอง นั้นหยิบ เอามาเล่า มาเสียตลก ที่ท่านถามหา โอ้พี่มนตราพี่รัก ผมผู้น้อง ธงทองขอฝาก ขอให้พี่รัก นั่นเล่า วันนี้ธงทอง ร่างน้อย มาอุ้มพี่ต่อย ใส่เตา
สวัสดีครับ ทุกท่าน
ฝาแฝด
มาชมกัน มนตรี เดี๋ยวมนลัก ก็มี แต่ไม่มีต่อยเจ้า เขาจากไปแล้ว ลาลับ ก็คงจะไม่กลับ มาให้เห็น เพราะชีวิต มีกฎเกณฑ์ มีทั้งสุข ทั้งเศร้า
เหนื่อยไหม
จะเหลือมนต์รัก กับมนตรี
อ้าวนึกไม่ออกไว้ก่อน เจอแล้วจำรูนสอง
กูลงไม่ได้มึงช่วยกูหน่อย กูร้องได้
เรือมนลัก กับมนตรี ว่าสุดที่ จะเดา
แหมกูก็
โอ้โห นานๆนานๆได้เล่นสักที น่ะออกมาสร้างสรรค์ เป็นขุนตาลตัวสอง ท่าน อย่าได้โกง มินเม เรามารวมกลุ่ม ชุมนุมลิเก มีทั้งโก เก แก่เก่า ลองสะเทือน
มึงพูดไปเถอะ วันนี้ลิเกคนแก่แต่พอตอนดึกแล้วมันหนุ่มหมด
ลองไปนะเดี๋ยวมา อาต่อยตายไว ให้แกได้ไปสวรรค์ อาต่อย ตายไวให้แกได้ไปสวรรค์ ให้ไปสู่ นิพพาน คำพระถนอม เรียกมรณะ พอได้ยินคำพระ ร้อนเผา พอได้ยิน คำพระ ร้อนเผา คงเหลือแต่อะไร ใจรัก เมื่อ รนะแกจาก พวกเรา
ขอบคุณครับ
ใครจะให้ก็รีบให้ไปเลยนะ เพราะว่าออกกันแค่ฉากนี้ฉากเดียว ไม่ต้องอายนะใครจะให้ไม่ต้องอายโอ้แม่มาโอ้โหมาจากสุไหงโกลกกับแม่
รู้จัก โทษนะครับ รถทะเบียนบใบไม้บใบไม้1505ช่วยขยับรถด้วยครับมีรถจอดครับ
ขอบคุณครับ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับ
นานๆได้เล่นทีหายใจไม่ออก
กูประคองตัวเองที่หมายเลย
นั่งบนกันอยู่หลังโต๊ะจะไหวกันไหมเนี่ยพวกเราเนี่ย ไอ้พวกนู้นมันไม่เลิกทีแม้พอมันมานะเหมือนโอ้โหขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น
ขอเดชะในทรงโปรดพระเจ้าค่ะ
เออ
วันนี้พระองค์มีคำสั่งให้ทหารทุกคนมาขึ้นเฝ้าพร้อม
เรามีข่าวดี
ข่าวดีอะไรพระเจ้าค่ะ
อันแน่ อยากจะฟังสิค่ะ
อยากจะฟังพระเจ้าค่ะ
แล้วมากันพร้อมแล้วจะไม่เล่า
พร้อมกันแล้วพระเจ้าค่ะ
แกเคยปราลบดูถูกฉัน ว่าฉันเนี่ยไม่มีเมีย และอยากมีลูก
ก็ขอเดชะที่ทรงโปรดพระองค์อยากมีลูกก็จะต้องเข้าพิธีวิวาห์ก่อน
แม่จะต้องวิวงวิวาอะไรกันเดี๋ยวนี้นะฉันน่ะมีลูกแล้ว
ขอเดชะพระองค์ท่าน
อะไร
พระองค์ท่านบอกว่าพระองค์ท่านมีลูกแล้วพระองค์ท่านไม่มีพระมเหสีแล้วพระองค์ท่านจะมี ราชบุตรได้อย่างไร
แสดงว่างงนะที่ท่า
งง
อ่ะถ้างงเดี๋ยวเราเนี่ยจะพิสูจน์ให้เห็นถ้าหากไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะเรียกราชบุตรของฉันออกมาให้ได้ยนโฉมกัน
หม่อมฉันอยากเห็นแก่ตาพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยไอ้ทหาร เรียกองค์ราชบุตรเทพไตรขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าสันตะเดี๋ยวนี้
จะเป็นไปได้เหรอพระองค์ท่าน
นะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกน้องบิ๊กอเนกลาภสักครั้ง สวมวิญญาณการแสดงเป็นยุพราชเทพไตร ชมการไล่ลำตามแบบฉบับของลิเกไทย นี่คือศิลปินจากทีมงานศรรามน้ำเพชร อีกสักครู่ท่านจะได้พบและสัมผัสกับพระเอกศรราม
เจริญสุขเถอะลูก
ถวายบังคมพระบิดาด้วยพี่ค่ะ
โตเป็นหนุ่ม รูปร่างจำม่ำจำเก๋ สวยเหมือนพ่อนิดหล่อเหมือนแม่หน่อย <laughs> มันน่าปลื้มอ่ะทุกคนในสถานที่นี้ สิ่งที่ท่านสงสัย ต่อไปนี้เราจะให้ท่านพิสูจน์ เงยหน้าขึ้นมา นี่คือองค์ราชบุตรเทพไตรราชบุตรองค์เดียวของข้าพเจ้ากษัตริย์สันตะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดทุกคน
เป็นไง งงที่หน้างงสร้อยที่คอ
เอ๋อย่าลองนะพระเจ้าค่ะ
พระบิดา
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
ทำไมทหารมองลูกแปลกๆเนี่ยค่ะ
อ้าวลูกไม่เคยให้ใครเขาเห็นเลยนี่เป็นครั้งแรกทหารเขาก็งง
ออกหลวงราชจะลงงานต้องนางงงานชะงัก
ดูกันดีใจ
นานๆจะเห็นสักที
มา
มองราชบุตรเงอผู้สูงศักดิ์ กระอึกกระอัก เหลือจะกล่าว แม่มองล็อกเก็ตที่คอ มันช่างมีข้อ สงสัย เห็นลักยิ้ม ไอ้บิ๊กทีไร ให้นึกถึง เมียสาว ผมมองล็อกเก็ตที่พันผูกหรือจะเป็นลูก ของเรา
เอกสารามเชิญด้านหลังเวทีด้วยครับ
สร้อยเส้นนี้
พระโอรสเทพไตรก็ให้สงสัยเสียจัง มองดูหมูอ้วนที่เขานั่ง
ลูกจะพูดแบบนี้มันกระเทือนมาถึงพ่อเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของครอบครัว
ลา
ให้เขาไปเคลียร์กันเอง
มองดูขุนพล คนที่นั่ง เขามองเราอย่าง เป็นเป้า เดี๋ยวนั่งจ้อง นั่งจ้อง เฝ้า แต่มองดูสร้อย เดี๋ยวทำมอง ทำม้อย หรืออยากได้สร้อย หรือเปล่า คงอยากได้สร้อยที่ห้อยไว้ ถ้าเรา ถอดให้ คงเอา พ่อ
ไม่เห็น
กระหม่อมใจคอไม่ค่อยดีเลย
เขาไม่เคยเห็นลูก
เออยัง
เมียวะ
แล้วนั่งสอดส่องมองเห็นสร้อย
เดี๋ยวมา
น่ากลัว
ที่ เรานี่ของ กังขา
นะครับ
คอยเฝ้าพินิจ พิจารณา คับคลายคับคลางมีเขา ถ้าปล่อยไว้เรื่องยาว เดี๋ยวเราคงแย่น่าต้องหา ทางแก้ ขัดเกลา
ผมว่ามันผิดปกตินะเสด็จพ่อ มันก็มาบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยแต่งตัว
ไม่อย่างนี้จำได้
นี่แหละพระเอกน้องบิ๊ก ที่ทุกคนจ้องมอง เขาเกิดมาจากท้องของเฮา
มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อทำกับมือลูกพ่อ
ขอเดชะพระองค์ท่าน
เป็นไง
พระองค์ท่าน บอกว่าราชบุตรเกิดมาจากพระองค์ท่านนี่พระองค์ท่านไปมีมดลูกตั้งเมื่อไหร่
กูยังไม่รู้ว่ากูท้องมาไหน
พระบิดา
งงสิอ่ะฮะ
ทุกคนยังงงกันหมดเลย
เดี๋ยวพ่อจะแนะนำให้รู้จัก
และที่สำคัญเนี่ยก็ผมไม่รู้จักว่าใครชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้าง
เนี่ยคนที่นั่งเนี่ยนะแต่งชุดสีเดียวกับพ่อเนี่ยฝาแฝดลูก เขาชื่อว่า ออกหลวงราชจตุรงค์ราน
ออกหลวง
เป็นคนที่พ่อไว้ใจที่สุด
แล้วพอจำมั่มคนนี้
นี่คือขุนตาลลูก
คุณตาลเนี่ยครับ
คุณตาล
ขุนตาล
อ้าว
แล้วก็
เดี๋ยว
เสด็จพ่อ
ทรงพระบรรทมที่พระเจ้าข้าพระโอรส
เสด็จพ่อ
อย่าทรงร้อง
ไอ้บ้าอะไรใครอ่ะ
อย่าทรงร้องที่พระเจ้าข้า
ไอ้ต่อ
เพราะว่าไม่ได้รางวัลนะเขาไม่ต้องร้องหรอกมีนมทาน
ไอ้ต่อ
อะไร
มึงทำอะไรอ่ะ
เอาเลี้ยงราชโอรส
ฮะ
เลี้ยงราชโอรส
โอรสไหนอ่ะ
เทพไต
ว่า
ก็เนี่ยเลี้ยงอยู่เนี่ยไม่ได้ค่านมไม่ได้อะไร
มึงเลี้ยงลืมตาเลี้ยงหรือหลับตาเลี้ยง
ตอนนี้ทั้งสองอย่างเนี่ยลิเกแก่อย่างนี้แหละ
ไอ้ต่อ
พระเจ้าค่ะ
ก้มหน้าก้มตามึง
ทำไม
เขาโตเป็นหนุ่มนั่นนี่ลูกกูนั่งอยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เอา แล้วทำไมแกไม่บอกกันบ้างไอ้บ้าชิบหาย
อ้าว
ให้กูมานั่งเลี้ยงผ้าขึ้นหนู
แล้วทิ้งเด็กทำไมแล้วเนี่ย
โอ้
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะหัวเราะท่านแตก
ก็มึงไม่ได้ลืมตาลูกกูโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
โตเป็นหนุ่มแล้ว
ต่อพระพี่เลี้ยงเจ้า
โอ้พระพี่เลี้ยงหมื่นต่อพระบิดา กระหม่อมเทพไตรมีความคิดว่าทหารเมืองเรามีน้อยนะยังมีศึกเหนือเสือใต้มาประชิดติดแผ่นดินกระหม่อมเกรงว่าจะมีทหารรองรับไม่เพียงพอกับศัตรู
ไอ้ที่มีอยู่ก็อายุมากแล้ว
ก็ใช่พี่ค่ะกระหม่อมคิดว่าไปรับสมัครทหารใหม่ให้แบบหนุ่มๆกว่านี้มาเพิ่มจะดีกว่าพี่ค่ะ
ความคิดเฉียบแหลมลูกเอ้ยเห็นไหมได้ยินกันหรือยังไอ้ขุนตาล
ให้หม่อมฉันขออาสาเองเลยค่ะไปรับสมัครทหาร
ช้าก่อนช้าก่อน คุณตาล คุณตาลไม่ต้องไป
ทำไมพระองค์
ทำไมลูกฮะ
เด็กพ่อ ขุนตาเนี่ยดูลักษณะเป็นคนพูดจากระโชกโคกห้าเป็นคนดุ
อ๋อไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย
อ๋อนี่มันอย่างนี้เอง
คนที่เหมาะสมที่สุดเขาบอกคิดว่าท่านออกหลวงน่าจะเหมาะสมที่สุดพี่ค่ะ
ใครลูก ไอ้ออกหลวง
รับด้วยเกล้า
ได้ยินองค์ราชบุตรมึงได้ยินลูกกูพูดหรือยังเขาไว้ใจมึงเพราะฉะนั้นรับคำสั่งไปติดป้ายหมายประกาศรับสมัครคนดีมีฝีมือ
ได้ยินแล้ว
รับได้เท่าไหร่ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเอาเข้ามาเป็นทหารเกณฑ์ในสำนักในสังกัดขององค์ราชบุตรเทพไทยของกูเข้าใจไหม
พระเจ้าค่ะ
อย่าให้ลูกกูระแคงใจเดี๋ยวพ่อจะเข้าไปพัก
เชิญ
คุยกันทำไมสงสัยคุยนะ
ไปกันเถอะ
เชิญเสด็จประทับก่อน
ให้ผมฉันช่วยอีกแรงหนึ่งไหมพะยะค่ะ
ไม่ต้องไม่รบกวนท่านเข้าพักเถิดคุณตา
กำลังฉันว่าทูลลาพะยะค่ะ
นี่ค่ะ
ไปแล้วทีเดียวไอ้เพชรมันจะได้ออกบ้างลูกมึงมาแล้ว
เหตุการณ์นี้เขาไม่ไว้ใจใครนอกจากคุณตา คุณตาเป็นคนพูดจาไม่ค่อยดี
รับด้วยเกล้า
หน้าที่นี้ ออกหลวง เป็นคนทำทุกสิ่งทุกอย่างรีบไปรีบมาเราจะรอที่นี่
พระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าจำไม่ผิด สร้อยพศคอเพชรเส้นนี้ ที่องค์ราชบุตรห้อยไว้ ข้าพเจ้าเคยให้ พ่อแดง เกลี้ยกล่อมดูแลไว้ทำไมจึงมาอยู่ที่องค์ราชบุตรล่ะ ข้าพเจ้าต้องสืบดูให้ได้ ว่าราชบุตรเป็นลูกข้าพเจ้าที่หายไปหรือไม่